บริษัท เจ เอส พี นั่นเองค่ะ ซึ่งผู้บริหารนะคะ ดรสิทธิชัยแดงประเสริฐค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรมนะคะ เจ เอส พี ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่า เจ เอส พี นั่นเอง สวัสดีค่ะดร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้ดรพูดถึงนะคะว่า ณ ตอนนี้ธุรกิจของ เจ เอส พี เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงในภาวะตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงของเศรษฐกิจเองเนี่ย มันมีผลกระทบต่อกำลังการผลิตหรือว่าการพัฒนาสินค้าของกลุ่มบริษัทเราบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ โดยภาพรวม เจ เอส
ค่ะ
พี เรามีทำยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
อาหารเสริม เครื่องสำอาง
อ๋อ ค่ะ
สมุนไพร
ค่ะ
ภาพรวมของกำลังซื้อผู้บริโภคหายเกลี้ยงครับ
อืม
คนไม่มีเงิน
ค่ะ
เอ่อ โดยรวมถ้าเกิดเป็นอุตสาหกรรม healthcare ที่เกี่ยวกับความงาม
ค่ะ
จะค่อนข้างตก แต่ว่าที่เกี่ยวกับสุขภาพ
อืม ค่ะ
หรือผู้สูงวัย
ค่ะ
ยังโตได้อยู่
อ๋อ
นะครับ อย่างยาแผนปัจจุบันของผมที่ทำอ่ะเรื่องเนื่องจากเป็นยาแก้ไอ
ค่ะ อา
นะครับ หรือผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กยอดไม่ตก
อืม
นะครับ อาหารเสริมที่เป็น โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตโตขึ้นอย่างชะลอตัวเพราะว่าคนไม่ค่อยกล้าลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ออกผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆ
อืม
แต่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็นแบรนด์สุภาพโอสถนะครับ
ค่ะ
นำทีมด้วยงาดำรำข้าวสุภาพโอสถหรือน้ำมัน
อ๋อ อา
foaming oil
ค่ะ
ยอดโตโตทุกไตรมาสเลยครับ แล้วปีนี้ก็ new high
อืม ค่ะ
ถ้าวิเคราะห์คือว่าเราขายผลิตภัณฑ์ในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ
แล้วก็ Aging Society ครับ สังคมผู้สูงวัย
อา
อย่างอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะด้วยผลิตภัณฑ์ที่ราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วคนต้องการดูแลสุขภาพอ่ะกำลังซื้อไม่หายและกำลังซื้อเพิ่ม
อา
กลับกลายเป็นการชิฟจากอาหารเสริมที่ราคาแพงอ่ะ
ใช่ค่ะ
มาเป็นอาหารเสริมที่เราเรียกว่าราคาสมเหตุสมผล
ค่ะ
ก็เลยโตสวนกระแสครับ
อืม
แล้วก็ด้านช่องทางการตลาดเนื่องเราเนื่องจากเราขายผ่านทีวีโฮมช้อปปิ้งเป็นหลัก
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าช่วงเศรษฐกิจตกต่ำอ่ะหลายคู่แข่งเราอ่ะ
อา ๆ
ไม่ได้แย่งซื้อสื่อ
อ๋
ทำให้เรามีสื่อในราคาที่สมเหตุสมผลมากขึ้น
อ
แล้วก็ได้เวลาที่ดีมากขึ้นทำให้เราก็มีโอกาสที่จะสื่อสารเข้าถึงผู้บริโภคได้วงกว้างมากขึ้นในราคาที่ไม่แพงครับ
ค่ะ อืม อ๋อ เราก็ถือว่า ถึงแม้ว่าจะมีบาง พอร์ต หรือว่าบางรายธุรกิจมันอาจจะปรับตัวลดลง แต่มันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มันสามารถที่จะเติบโตได้ตรงนี้
ของผม
เราก็จะมุ่งไปตรงนั้น
พอร์ตผมไม่ลด
อืม
อาหารเสริมโตขึ้นอย่างหน่วงหน่วง
อา <chuckles> ค่ะ
growth คือแทนที่จะ growth มากก็
อา
growth อยู่
ก็ยังโตอา
โตอยู่แต่ว่าแบรนด์สุภาพโอสถโตโตมาก
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีโอกาสโตเนื่องจากการสนับสนุนจากรัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะผลิตภัณฑ์สมุนไพรจะมีอะไรใหม่ๆของทั้งประเทศจะมีอะไรดีๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมาก
อืม ค่ะ มันจะเป็นไปแนวทางไหนของผลิตภัณฑ์สมุนไพรคะ จะมาช่วยหรือว่าจะมาเสริมทางด้านไหน
แต่ก่อนสมุนไพรเราจะรู้จักกันคือ ยารักษาโรค
ค่ะ
ฟ้าทลายโจรแก้โควิดขมิ้นชันมะระขี้นก
อาๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เขามีสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ
อืม
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพมีอะไรมั่งเห็ดหลินจือ
ค่ะ ค่ะ
กระเทียมช่วยลดไขมันในเลือด
อืม
นะครับเอ่อมะระขี้นกขมิ้นช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด จะมีอะไรใหม่ๆแบบเนี้ยที่เป็นปกติสมุนไพรอยู่เลเวลนี้
ค่ะ ค่ะ
อาหารเสริมอยู่เลเวลนี้ไม่มีตรงกลาง
อืม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
เน้นรัฐบาลเน้น
อืม
ใช้สินค้าไทยองค์ความรู้ไทย
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะเติบโตและส่งออกได้
ค่ะ
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วใน ในเรื่องของการแข่งขัน หรือว่าแบรนด์เนี่ย เราสามารถที่จะสู้กับต่างประเทศแล้ว เพราะจริง ๆ แล้วอาจจะมองว่า คนไทยอาจจะมอง อุ๊ย แบรนด์ประเทศไทยมันอาจจะไม่มีความเชื่อมั่น
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะ? อืม
เมื่อสิบปีที่แล้ว
อา
อาหารเสริมผมนะ
คนจะมองแต่แบรนด์นอก แบรนด์นอกอะไรมา
สิบปีที่อาหารเสริมผมนะต้องมีธงเกาหลีธงญี่ปุ่นธงอเมริกาธงอิตาลี
ค่ะ อาๆ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้อาหารเสริมที่ขายดีต้องมาจากประเทศไทย
ค่ะ อา
สินค้าไทย
ค่ะ
ไม่ได้นำเข้าจากอินเดียไม่ได้นำเข้าจากจีนเป็นของไทย
อ้อ ค่ะ
ขมิ้นต้องบอกขมิ้นไทยแท้แล้วนะเดี๋ยวนี้
อา ค่ะ
ขายดีกว่าคนไทยเชื่อมั่นของไทย
อืม ค่ะ
ตอนนี้นะครับ
อืม แล้วนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรของไทยที่เราจะ เนี่ย ในอนาคตเราจะเห็นว่า มันจะชัดเจนแน่นอนและเติบโตแน่นอน และในเรื่องของกลุ่มของอาหารเสริมล่ะคะ เราจะไปเน้นทางด้านไหน ผู้สูงอายุ หรือว่าทางไหน หรือยังไง หรือได้ตลอด
ของเจเอสพี
ทุกกลุ่ม
เราอ่ะเจ
ค่ะ
เอส พี เราจะโฟกัสอันดับหนึ่งสูงสุดคือผู้สูงอายุ
ค่ะ
เพราะว่า เป็นเป็นเป็น majority
อา
นะครับแล้วคนไม่สูงอายุอ่ะเดี๋ยวก็สูงอายุอีกสิบปีผมก็ต้องสูงอายุมากขึ้นก็ต้องใช้
อา อือฮึ
แล้วก็จับกลุ่มผู้สูงอายุส่วน ingredient เราจะจับเป็น วัตถุดิบจากไทยเป็นหลักเพราะอะไรครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราจะมองส่งออกไป global อ่ะ
ค่ะ
ผมนำเข้าของเกาหลีญี่ปุ่นเยอรมันแล้วผมจะไปสู้ในตลาดโลกได้ยังไง
อือฮึ
แต่ถ้าผมเป็นงาดำนำข้าวขมิ้นชันน้ำมันขี้ม้อนแล้วบอกว่าปลูกจากประเทศไทยองค์ความรู้ของไทยอ่ะ
ค่ะ อะฮะ
แล้วประเทศไทยเดี๋ยวนี้ไม่น้อยหน้าใครในโลกแล้วครับ
แต่นั่นหมายถึงว่า เราก็ต้องมีใบเบิกทางเหมือนแบบ อ่า มาตรฐาน อะไรงี้ มันต้องมีไหม อย่างต่างประเทศว่าเราได้ตรงนั้นตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยจำเป็นไหม?
ก็ ตั้งแต่ ไอ พี โอ มาครับ
ค่ะ
ผมได้ ไอ พี โอ มาแปดร้อยล้านผมลงทุนกับห้องแลบกับโรงงานกับทีมวิจัยพัฒนาเพราะฉะนั้นเราเตรียมรากฐานความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
อือฮึ ค่ะ
มาตรฐานโรงงาน เจ เอส พี วันนี้ไม่แพ้ใครแล้วครับในตลาดโลกนะ
ค่ะ อืม ค่ะๆ
สู้เขาได้
อ๋อ สู้ได้ชัวร์แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับ
แล้วเรา อย่างงี้เราจะไปประกาศศักดาว่า เนี่ย ของเราดีจริงเนี่ย เราจะไปขยายฐานอะไรยังไง เราจะใช้ช่องทางไหนให้มันแบบให้กว้าง ให้เขารับรู้ว่าของไทยฉันก็มีดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่างประเทศส่วนใหญ่อะครับ
ค่ะ
เขาจะมองกันว่าคุณขายดีติดอันดับ top ห้าในประเทศไทยหรือยัง
อ๋อค่ะ
ถ้าชาวต่างชาติญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกา จีน
ค่ะ
มาปุ๊บ เพราะเมืองไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เดินไปร้านสะดวกซื้อเดินไปร้านขายยาต้องเห็นสินค้าเห็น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 
ค่ะ
เห็นบิลบอร์ดเห็นบนรถเมล์เห็นทุกที่
อาๆ
เดี๋ยวเขาเดินมาขอเป็นตัวแทนจำหน่ายเอง เพราะเราไปออกบูธ
อ๋อ
exhibition เมืองนอกเขาถามว่า who are you คุณคือใคร ฉันไม่รู้จัก
ค่ะ <chuckles>
แต่ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยมหาศาลน่ะ
อืม
เมื่อเขาเห็นคนไทยมีคนไทยกิน
ค่ะ
ยอดขายดี เดี๋ยวเขาขอเป็นตัวแทนจำหน่ายไปเอง แล้วเรามาตรฐานถึงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ step คือทำให้เมืองไทยดี
ค่ะ
เด่น ดังก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวชาวต่างชาวชาวต่างชาติเข้ามา
ค่ะ
มาตรฐานต้องถึง ราคาต้องสู้ได้ เดี๋ยวก็ออกเมืองนอกได้ครับ
ค่ะ อืมแล้วแผนครึ่งปีหลังของทาง เจ เอส พี เราจะเห็นมีการเปิดตัวอะไรใหม่ๆไหมคะที่จะเห็นผลช่วงเนี้ย
ทุกๆปีอ่ะเราจะมีผลิตทุกๆปีเราจะมีผลิตภัณฑ์ออกใหม่ไม่น้อยกว่าสิบรายการ
อา อาค่ะ
launch จะออกตลาด
อา
แล้วตลาดจะเป็นตัวตอบเองครับว่า
อะฮะ
ตัวไหน success
ค่ะ
เอาจากประสบการณ์ในธุรกิจอาหารเสริมทั้งทุกเจ้าเลยนะไม่ใช่แค่ผมนะ
ค่ะ อา
ออกสินค้าใหม่สิบตัว
อา
เจ๊งเจ็ด
อืม
รอดสอง
ค่ะ
รวยหนึ่ง
อืม
ไอ้รวยหนึ่งอ่ะไม่รู้
อือฮึ
พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงแบบเร็วมากๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือ launch สิบผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีงานวิจัย
อา
support
อา
ข้อดีของทีวี home shopping หรือการตลาดออนไลน์คือ ยิงปุ๊บ ลงปุ๊บ สื่อสารปุ๊บ
ค่ะ
รู้ผลทันที ไม่เกินหนึ่งเดือนเรารู้แล้วว่าสินค้าตัวเนี้ยรุ่งหรือร่วงหรือรอแป๊บหนึ่งครับ
อืม อ๋อค่ะก็ถือว่าเราก็เห็นแล้วว่าความชัดเจนของทาง เจ เอส พี นะคะว่ามีแนวโน้มเติบโตอย่างไรนะคะเห็นว่าโอ้โฮไม่ว่าจะของในประเทศของเราโดยเฉพาะพยายามที่จะสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์หรือว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยของไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะวัตถุดิบสมุนไพรของเราสามารถที่จะไปตีตลาดโลกได้นะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็นักลงทุนก็สามารถที่จะ
ใช่ ครับ
สอบถามหรือว่ารายละเอียดในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวก็จะมีการนัดคุยสัมภาษณ์กันอีกได้เรื่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปยังมีอีกนะคะเดี๋ยวน้องจอยจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับกลยุทธ์นะคะการลงทุนในหุ้นเล็กให้รอดและรวยเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะในภาวะตลาดผันผวนนะคะว่าโอ้ทั้งวันมาเนี่ยเราก็จะมีการสัมภาษณ์หลากหลายมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบจในประเทศต่างประเทศเออบจในในในของเรา เอ็ม เอ ไอ ของเรานี่แหละอ่ะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวให้น้องจอยมาต่อไล่เลยนะคะว่าการลงทุนจะเป็นอย่างไรค่ะ